วันนี้ค่ะทุกคนพี่นัทของพวกเราไป รอดอภาคสนามแล้วนะคะ ที่เขาชนไก่ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ไป สี่ วันค่ะ ยี่สิบหก แล้วก็กลับ ยี่สิบเก้า มกราค่ะ เขาบอกว่าช่วงนี้นะคะ มีฝนตกด้วยค่ะ แล้วก็มีอากาศเย็นอีกด้วย ให้เตรียมเสื้อกันหนาวไป เอ้ย ให้เตรียมเสื้อกันฝนไป จะคุ้มมาก เพราะว่าเสื้อกันฝนเนี่ยกันได้ทั้งความหนาวด้วยนะคะ กันได้ทั้งฝุ่นฝนและความหนาว วันนี้เขามีจอดรถที่ ศูนย์การแพทย์กาญจนาค่ะ รวมพลกันที่นั่นนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็จะไป ส่งนัด ใกล้บ้านนิดเดียวค่ะ ขับรถจากสายห้าออกสายสี่แล้วก็วนมาที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาแล้วนะคะ รถเขาว่าจะมาจอดที่ศูนย์แต่ลานจอดรถจะมีสองจุดก็คือจุดด้านหน้ากับจุดด้านหลังนะคะ ด้านหน้าก็คือด้านหน้าทางเข้า เอ๊ะด้านหน้าไม่น่าจะใช่เพราะว่า นี่ไงรอดออยู่ตรงนี้กันหมดเลย ยังไงเราเนี่ย แสดงว่าตรงนี้เหรอ มีใครน้อยรู้จักบ้าง ว้ายพี่รอดอเต็มเลยตรงนี้นะคะ แต่ว่าข้างนอกมันค่อนข้างมืดนะ ก็จะต้องไปกันเช้ามืดแบบนี้แหละค่ะ
และตอนนี้นะคะ วิ่งไปถึง
โอเคเดี๋ยวแม่ไปจอดข้างในเดี๋ยวแม่ไปจอด
จันทบุรีเขาชนไก่ จะเร็วขึ้นนะคะ เพราะเขามีทางด่วนแล้วค่ะ
ไปจอดรถกัน รถจะไม่มาแน่ๆเลย วันนี้ศูนย์การแพทย์กาญจนาพี่รอดอมารอเต็มเลยค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้มี รอดอโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีไปฝึกภาคสนามนะคะ แล้วก็วันนี้อากาศเย็นด้วยค่ะ พร้อมกับมีฝน <laughs> มีทุกอย่างในวันเดียวกัน เดี๋ยวส่องพี่น็อตกันอยู่ตรงไหนเนาะ เมื่อกี้มาส่งที่ลงตรงนี้อ่ะเจอแล้ว อยู่ตรงนี้นั่นเอง เราไม่เข้าไปยุ่งเขาเยอะนะคะ เพราะว่ามีแต่กลุ่มรอดอทั้งนั้นเลย ให้เกียรติให้เกียรติสีอื่นอย่าไปปะปน ให้พี่สีทหารอยู่ด้วยกันทั้งหมด ก็จะดูสวยงามดีนะคะ สำหรับพี่น็อตเราแล้วก็ กำลังหาอะไรอยู่นะ หาสายคาดเอวแน่เลยเนี่ย ก็จะเดินทางวันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะคะ แล้ววันกลับก็ ยี่สิบเก้า แต่วันกลับยังไม่ทราบเลยว่าจะมารับที่ตรงนี้หรือว่าที่ตรงไหน ต้องให้น็อต ไลน์ทีนึง โอเค พี่พี่ทหารค่ะ สงสัยรถจะอยู่ข้างนอกแน่ๆเลย เห็นกระเป๋าพี่น็อตวางไว้ แต่ตัวไม่รู้ไปไหนแล้วค่ะ เราไปเก็บกระเป๋าพี่น็อต มาไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวรอพี่น็อตอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยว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  อีกทีหนึ่ง
มา
พี่น็อตมาแล้วครับ ขอถ่ายรูปทหารหารนิดนึงครับลูก
รถรถรถมันเข้ามาไม่ได้เพราะว่ามันสูงต้องไปอยู่ข้างนอก ตอนนี้พี่ๆรอดอเขาเดิน จากหน้าตึกไปตรงนู้นค่ะ รถมาตรงนู้นเหรอ ไม่รวมพลกันอยู่ตรงนี้ คนนี้ค่ะคนนี้พี่น็อตค่ะ กำลังเดินอยู่ แต่รถยังไม่มาเหรอ น่าแปลกใจเนาะ อืม เดี๋ยวต้องไปสำรวจรถซะหน่อยซิมันอยู่ตรงไหนแล้ว ตอนนี้พี่ๆรอดอมารวมพลกันอยู่ ด้านข้างของกาญจนานะคะ ข้างที่จอดรถ ของโรงพยาบาลกาญจนาด้านหน้าเลยค่ะรถยังไม่มานะคะ รถที่จะขนพลทหารไป ค่ายเขาชนไก่ ยังไม่เข้ามาค่ะพี่ทหารก็รวมพลกันไปก่อนนะคะ ถึงแม้จะเป็นรอดอนะคะแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ห่วงมากเลย <laughs> ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่รออยู่ ไม่ยอมกลับบ้านกันอย่างดิฉันเป็นต้น เห็นไหมคะทีมคุณพ่อคุณแม่มาให้กำลังใจลูกๆสุดขีด น่ารักกันสุดๆนะคะ โอ้ยเป็นห่วงลูกๆ เป็นห่วงลูกนะพี่เนาะ <laughs> เป็นห่วงลูกนะ
เขาย้ายไปอยู่โรงเรียนอื่นอะเขาเตรียมของตั้งแต่สองเดือนที่แล้วแล้วเขาบอกว่าเขาซื้อที่ที่ปูรองนอนให้ลูกเขาอุ๊ยขนไปยังไงวะของ เตรียมแบบโอ้โหอย่างนี้
ตอนนี้รถก็มาจอดเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งคันสองคันสามคันสี่คันห้าคัน มาห้าคันค่ะ เป็น รถหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน การฝึกภาคสนามนักศึกษาภาควิชาทหาร ถ่ายตรงนี้ถ่ายวิวตรงนี้น่าจะดี เห็นหมดเลยเห็นหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆรอดอเราก็จะเดินไป ขึ้นรถค่ะ ครูฝึกมาแล้วนะคะครูฝึกเดินมาแล้วนะคะ
ขณะนี้พี่ๆรอดอกำลังเคลื่อนขบวนนะคะ เดินไปขึ้นรถบัสนะคะ ของทหารที่เตรียมไว้ด้านหน้ามาจอดรอรับ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทยอยกันไปค่ะ ตามแถวนะคะ เดินเป็นแถวเป็นแนวอย่างเรียบร้อยเลยค่ะ ก็ขึ้นไปประจำตำแหน่งที่ ระบุไว้นะคะว่า กองไหนอยู่คันไหนนะคะ
อ่าพี่รอดอเดินแล้วนะคะ น็อต นี่ไงพี่น็อตขึ้นรถแล้ว พี่หลิว เอาตุ๊กตาไปด้วย น่ารักจังเลย ดูพี่หลิวสิมีตุ๊กตาไปด้วย แล้วก็พี่น็อตอยู่ข้างๆพี่หลิวค่ะ ทุกคนจะเดินไปขึ้น รถแล้วนะคะ พี่น็อตขึ้นรถคันที่สามค่ะ อ่าขึ้นไปแล้วดี โชคดีนะลูกปลอดภัยนะลูก พี่น็อตนั่งกับพี่หลิวค่ะ พี่ๆทหารเขาก็จะเอาสัมภาระไว้ด้านล่างไว้ที่เก็บของด้านล่างของรถนะคะ ปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ เด็กทุกคนขึ้นรถเรียบร้อยนะคะรถเต็มค่ะ รถสามชอช้างคันที่สิบ รถปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นทัศนศึกษาหรือเปล่าคะรดเนี่ย เช็คชื่อยกมือกำลังเช็คชื่อ ให้ทุกคนยกมือ แล้วก็เอามือลง ตามรายชื่อที่เช็คไป เยี่ยม เด็กๆทุกคนก็ขึ้นรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะอ้าวมีเด็กคนหนึ่งเดินลงมา สงสัยจะขอไปเข้าห้องน้ำก่อน ก็จะมีเข้าห้องน้ำกันได้บ้างละค่ะเพราะว่าค่อนข้างเช้าตรู่มากนะคะ สำหรับพี่น็อตก็เข้าห้องน้ำแล้วแต่ไม่รู้จะมีอีกรอบหนึ่งหนึ่งหรือเปล่า ก็ลงมาเข้าได้นะคะ ที่ทหารใจดีค่ะ เพราะคนจะเข้าห้องน้ำไม่สามารถอันได้อยู่แล้วเลย เนี่ยบรรยากาศยามเช้าที่ศาลายาก็จะสดชื่นแบบนี้ละค่ะ บรรยากาศดีเนาะ รถรอดอเราก็จะมีมาจอดทั้งหมดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคันเริ่มจากคัน ที่แปดเลยนะคะ โอ้แปดก็ว่าเป็น infinity เลยนะ เริ่มจากคันที่แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ทั้งหมดห้าคัน ที่เราดอบางคนก็เพิ่งจะขึ้นมา อ๋อ เขาไปตาม อ๋อหัวหน้าเขาไปตาม ลูกทีมกลับขึ้นรถค่ะ โอเคขึ้นมาครบทุกคนแล้วก็ออกเดินทางค่ะตัวเอง รถปิดประตูแล้วนะคะ ปุ้ง เมื่อรถคันแรกพร้อมเราก็จะเดินทางกันแล้วค่ะ เย้รถออกแล้วบ๊ายบายออกตอนประมาณหกโมงครึ่ง บ๊ายบายค่ะเด็กๆทุกคน บ๊ายบาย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  เย้ ไปแล้ว โชคดีเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ